กระดาษเช็ดหน้าฮารุผลิตจากเยื่อกระดาษธรรมชาติแท้ 100% หนานุ่มสองชั้น ซึมซับดีเยี่ยม ไม่ระคายเคืองผิว สะอาดปลอดภัยไม่เป็นขุยไร้ฝุ่น
กระดาษเช็ดหน้าฮารุ สะอาดปลอดภัย ไม่เป็นขุย ไร้ฝุ่น หนานุ่มทุกการสัมผัส สัมผัสเนียนนุ่ม สะอาดอ่อนโยนต่อผิว พกพาสะดวก ใช้ง่าย ซึมซับดีเยี่ยม ไม่ระคายเคืองผิว 1 ห่อมี 150 แผ่นเลยนะคะ พกไปได้ทุกๆที่เลย